ทุกคนนี่มองดูไม่รู้ว่าเป็นแค่คาเฟ่นะจริงๆเป็นเอกเขนกนะฮะ Coffee and Bed เป็น home เขาเรียกว่าอะไรเป็น โฮสเทลนะที่พักสำหรับนักท่องเที่ยวเหมือนกันเลยเนี่ยฮะ มีงานพิมพ์ที่นี่ก็มีนะฮะรับบริการพิมพ์สติกเกอร์เนี่ยฮะ หน้าร้านนะฮะอันนี้จากร้านค้าเราจะเดินไปสี่แยกศิริราชนะครับทุกคนเพื่ออะไร จะไปพรานนกดีไหม ไปพรานนกนะฮะทุกคนเราจะไปดูกันบรรยากาศยามใกล้จะค่ำคืน เป็นยังไง นะฮะ นี่ฮะทุกคน นี่ฮะบรรยากาศ ร้าน อาหารนะฮะ ถ้าเกิดว่า บริการไม่ดีเนาะสำคัญเนาะ นี่จ้ะซอยเข้าวัด ระฆัง นะฮะ เดินมาเรื่อยๆถนนอรุณอมรินทร์นะฮะ ถ้าเกิดใครคุ้นเคยที่นี่ก็จะไม่งงเนาะเมื่อกี้ซอยเข้าวัดอรุณอมรินทร์ไม่ใช่วัดระฆังเนาะ ข้างหน้าก็เป็นสี่แยกศิริราชเลี้ยวขวาก็เป็นท่าช้างว่าท่าน้ำวังหลังถูกไหมฮะท่าช้างวังหลัง เดินเป็นตลาดเลยนะฮะแล้วก็ถ้าไปเลี้ยวขวาก็ไปพรานนกแต่ถ้าตรงไปไปไหนฮะ ข้ามสะพานอรุณอมรินทร์ใช่ไหมฮะไป อาจจะไปพาต้า แล้วก็อาจจะเลี้ยวขวาไปสะพานปิ่นเกล้าเจอกับริมน้ำหมูกระทะอร่อยอลังการมากนะฮะอร่อยน้ำจิ้มอร่อยมากทุกคน นี่ธนาคารกรุงศรีจำง่ายๆทุกคนจ๋าเราอยู่ฝั่ง เลขคู่นะ เราอยู่ฝั่งเลขคู่ นี่ฮะ นี่จ้ะ นี่ ไปทางนี้ก็ได้นะ ไปทางนี้ก็ได้ วัดระฆังทะลุกันหมดเลยนะฮะ ประเทศเราก็มีอาชีพขับมอเตอร์ไซค์เป็นที่เดียวของโลกหรือเปล่าฮะ นี่ฮะ นี่เป็น อาหารตามสั่งนั่งกินส้มตำจุ้มจิ้มหม้อกระทะร้อนได้เลยตรงนี้เป็นศาล เขาเรียกว่าศาล ต้นจันทร์เอาตรงนี้เขาเรียกว่าต้นจันทร์นะฮะต้นไม้ แล้วก็สมเด็จโตรูปปั้น นี่ฮะเราเดินถึงซอยวังหลัง นะฮะที่จะไป ตลาดนึกออกไหมฮะ มีอาหารใต้มีร้านครัวสุวรรณา แล้วก็ ของกินเยอะเลยทุกคน นี่ฮะเขาเก็บหมดแล้วเนาะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมฮะ แต่มันจะไป ตรงสี่แยกนี้จะเป็นฟุตบาทใช่ไหมฮะก็จะมีก๋วยเตี๋ยวขายบนฟุตบาทเกริกนะฮะ ข้ามถนนตรงข้างหน้านี้ไปก็จะเป็นวัดอรุณอมรินทร์นะฮะ เขาจะมีงานประจำปีวันที่1 ถึง 10 มีนาคม ที่จะถึงนี้นะฮะ เป็นงานวัด หลวงพ่อบวชน้อยสมัยก่อนคุณชวนเคยมาเป็นเด็กวัดเหมือนกับ อาศัยกับพระอยู่ไงฮะจำได้ไหมนั่นแหละสะพานอรุณอมรินทร์ขวามือก็จะเป็นวัดอรุณอมรินทรารามนะทุกคน อรุณอมรินทราวาสนี่ฮะแยกศิริราช แต่เราไม่ไปตลาดนะตรงนี้ฝั่งนี้ท่าน้ำที่เราไปกินมิสเตอร์จอลลี่จำได้ไหมฮะ มิสเตอร์จอลลี่จะเลี้ยวขวาไปสุดแม่น้ำเลยจากออสเตรเลียเป็นโยเกิร์ตนะฮะผสมกับผลไม้อะโวคาโดสตรอเบอรี่ เกาลัด แต่เรากำลังจะข้ามสี่แยกนี้ไปตรง ไปไหนฮะไปพรานนกแล้วกันเนาะไปแยกพรานนก นี่เรามาถึงแล้วข้ามฝั่งมาแล้วก็จะเจอ นี่เขาขัดเตาเป็นก๋วยจับยวนนะฮะทุกคน เป็นร้านก๋วยจับยวนแล้วก็มีเย็นตาโฟรสเด็ดนะฮะทุกคน เดิน วัด นะฮะลองทายสิครับว่าวัดอะไร วัดวิเศษการครับทุกคน อันนี้แยกศิริราช วัดวิเศษการนะครับ นี่ฮะวัดวิเศษการ ซอยหน้านี้ถ้าเกิดเรา เรียกซอยวังหลัง7แต่ถ้าเกิดตลาดวังหลังนั้นเขาเรียกเป็นแยกนะลูกนะนั่นคือแยก1แยก3แยก5แต่นี้มันซอยวังหลัง7เลยตรงไปพานนกแต่ตรงนี้ไปบ้านช่างหล่อได้ เราไปซอยบ้านช่างหล่อแล้วกันเนาะไม่ต้องไปพานนกก่อนใช่ไหมไปบ้านช่างหล่อเดินไปดูที่มีขนมขาย ทำมาหากินปลาดุกนะฮะทุกคน เดินเข้ามานะฮะซอยวังหลัง7ทะลุมาก็จะเจอนี่ไงฮะบ้านช่างหล่อที่เป็นโรงหล่อพระ นี่ฮะเป็น ขรัวเทศในสมัยก่อนใช่ไหม เป็นหนึ่งของวัดขรัวเทศทุกคน ตรงนี้ ที่หล่อพระที่ดังที่สุดไงทุกคน เนี่ยฮะ โรงหล่อพระนี่คือพระวิษณุกรรม นะฮะ สวยมากเลยแสงตอนนี้ นี่คือชุมชนบ้าน ช่างหล่อทุกคน เราเดินเดินเดินเข้าไปจนสุดเนี่ยจะตลาดพรานนกแล้วก็ตรงนี้จะเป็นแหล่งแกงใต้อีก3ร้านนะเป็นรวมใต้ดาวใต้ฉวาง อันนี้ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวส้มตำ เนาะขาย จันหงายสวยนะทุกคนเดือนจันทร์ หงายรถจะชนฉันไหมจะเธอ นี่ก็จะเป็น นะฮะ ร้านรวงบ้านนะฮะตรงนี้จะชุมชนบ้านช่างหล่อทุกคน ตรงนี้จะวัดสิงหไกรสอนนะปะรู้สึก เนี่ยฮะประตูวัดเราก็เลี้ยวตรงนี้ออกทะลุพานนกได้นะฮะ นะ อุ๊ยสวยจังเลยดอกอะไรฮะทุกคนอ๋องาช้าง ว่านงาช้างออกดอกสวยมากเลยทุกคน เนี่ยฮะ โอเค สรุปก็คือ เรามาเพื่อที่จะหาบรรยากาศแปลกใหม่มาฝากนะทุกคนนะนี่ ออกไปพรานนกได้เลยตรงนี้นะครับ พรานนก อันนี้ไม้สักใหญ่มาก อยู่ในกระถางงามมากเลย นะฮะ โอ้ยก็ทำเป็นสวนน่าดูนะ กลางวันน่าจะเข้าท่าเนาะ เดี๋ยวนี้ฮะทะลุแล้วทุกคนตรงนี้จะมีพ่อค้าหมู เขาจะหั่นหมูสับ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 นะฮะแล้วก็เส้นนี้เห็นไหมฮะสุดเนี่ย ก็เป็นถนนวังหลังที่เราเข้ามาเมื่อกี้เป็นวังหลัง7จำได้ไหม แล้วก็เลี้ยวขวาตรงมันก็เป็นท่าน้ำศิริราชเลี้ยวซ้ายก็เป็นพรานนกนั่นเองนะฮะ ถนน นี้ออกมาแล้วเห็นไหมฮะเขาหั่นหมูกันข้างหน้า เนี่ยหั่นหมู ซ้ายก็เป็นพรานนกเดินไปอีกนิดเดียวสี่แยกไฟแดงนี้เลยนะฮะ ถ้าเกิดขวาก็ไปศิริราชครับทุกคนเดี๋ยวเราโพสต์เท่านี้ก่อนดีไหม นี่มาอยู่ที่วังหลัง15เมื่อกี้เราเข้าซอย7ไปไงฮะวงเป็นรูปครึ่งวงกลมออกมาตรงนี้ เราเดินกลับเนาะ กับโฮสเทล เอกเขนกโฮสเทลตรงไปเลี้ยวขวาเจอสี่แยกค่ะสี่แยกศิริราชเลี้ยวขวาแล้วก็ก่อน เอกเขนกโฮสเทลก็จะเป็นทางเข้าวัดระฆังนะฮะจำได้ใช่ไหมครับทุกคน อันนี้ที่เราออกมาเมื่อกี้ นี่ฮะ แต่เมื่อกี้เราเลี้ยวซ้ายไปหน่อยนะฮะ ก็เลยกลับมาที่เดิมเลี้ยวขวาตรงไปที่ท่าน้ำนี่จ้าบรรยากาศยามค่ำคืนนะฮะ ถนนวังหลังพรานนกนะครับ